Oh no!
จังมาจากไหน
ใช่ป่ะไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่หา นี่
ผมมีให้เขียนนะ เราจะจำชื่อได้ หนึ่ง
130พอ เออพี่เบรก
หนึ่ง เฮ้ย
มันต้องเอาหัว ขึ้นมาอย่างนี้ก่อน อุ้ย
ต้องลองหลายๆตู้
โหได้อีกไหม
ขอบคุณคุณดอเด็กที่กดแชร์ไลน์นะคะ
โหดูดิ
มอนใส่ชุด ที่220ค่ะ โอ้
บ๊อบบี้เกมจรัญ75ครับ อยู่ที่บ้านนะ
มีอยู่ที่บ้านค่ะถ้าสนใจเขียวๆมาได้นะ เขียวๆมารับ ได้ โอ้ย
หยิบอีกแล้ว
เออ ของนะ
โดเรมอน
กดไปด้วยนะครับกดไม่ลืมนะ
โดเรมอน เงบ เฮ้ยมาโอ้โห
นี่บอกแล้วนะครับ นี่เขาไม่ได้ตั้งให้เฉพาะพี่กวินนะครับตั้งให้ลูกค้าทุกท่านที่มานะ
เฮ้ยขอบคุณคุณไอซ์สำหรับ ดอกกุหลาบนะคะ